โอ้โห คนเยอะแยะไปหมดเลยครับ สุดยอดเลยนะครับเนี่ยที่ไอคอนนะครับท่าน นั่นโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผมไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาเจอแบบนี้ครับโอ้โหประเทศไทยเนี่ย โชคดีจริงๆครับมีนัก ท่องเที่ยวมาเยอะแยะขนาดนี้นะครับสุดยอดจริงๆครับหายากหาเกินนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูที่ ไอคอนสยามครับ ดูสิครับ คนเยอะแยะขนาดไหนครับ มีคนคอมเมนต์มาบอกผมว่า พาไปดูที่ไอคอนสยามหน่อยว่าเป็นไงมั่งคนเยอะแยะอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่าผมว่างี้ครับ มาพี่ๆเพื่อนน้องๆท่านมาดูแล้วนะครับดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวท่านจะรู้เองว่าเยอะขนาดไหนครับ นี่ผมไม่ได้ไปผ่านที่โซนที่เขาขายของนะครับมันอยู่ที่โซนด้านนอกครับ ที่ทางแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ฝั่งกับ แม่น้ำเจ้าพระยานั่นนะครับแต่ผมไม่ได้ออกด้านนอกนะครับวันนี้ เอาวันหลังดีกว่าครับจะออกไปดูว่าท่าเรือหรืออะไรจะมีไหม คนจะเยอะไหมเมื่อกับวันนี้นะครับ เพราะว่า ถูกกับวัน วันหยุดเนี่ยหยุดไปแล้วครับตั้งแต่วันที่แปดแล้วครับที่ ประกาศรับเลยว่าวันหยุดไปเรียบร้อยแล้วครับแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วครับคือ คนไทยก็มีครับ นักท่องเที่ยวนี่เยอะโดยเฉพาะจะเป็น ชาวยุโรปยุโรปครับ แต่เยอะมากที่สุดคือคนจีนครับกับ อินเดียครับเท่าที่ผมดูอยู่อย่างนี้นะครับที่ไอคอนนี่ครับ ด้านในนี่นะครับ เยอะมากเลยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะครับไม่ว่าชั้นในชั้นในครับที่ผมขึ้นไปถ่ายดูก็มีเยอะทั้งนั้นเลย นี่ครับ บันไดเลื่อนเนี่ยจะมีคนยืน เลื่อนคนออยู่เป็นประจำเลยครับเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนเป็นชั้นไหนครับ โดยเฉพาะด้านล่างนี่ครับ เพราะว่าด้านล่างนี่ ชั้นหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นดนตรีครับตอนนี้ก็ยังเล่นกันอยู่แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นวงไหนครับผมไม่ได้เดินไปดู ได้ยินแต่เสียงครับอยู่ด้านนอกครับเนี่ยผมอยู่ด้านในครับ แค่มา ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูว่า คนที่ไอคอนสยามเยอะเหมือนอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาหาผม ผมก็เลยจะมาถ่ายให้ดูนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับนี่เยอะมากเลยครับคนไทยก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยวชาวไทยก็มีเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าจะน้อยครับส่วนมากแล้วจะกลับบ้านเกิดซะมากกว่าครับเพราะช่วงปีใหม่นี่หยุดยาวครับสี่ห้าวันเลยครับ บางรัฐเป็นอาทิตย์เลยครับ นี่แหละครับ ก็มี บางเจ้านี้ก็หยุดเป็นอาทิตย์อย่างนี้นะครับก็มาเดินเที่ยวที่ไอคอนมั่งที่ สยามสแควร์อะไรมั่งนี่แหละครับตามสวนลุมอะไรก็มีครับ แต่สวนลุมผมยังไม่เดินไม่ไปได้ไปดูเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ครับ เพราะว่า ผมยังไม่ได้เลิกงานเลยครับ ผมยังทำงานอยู่เลยผมจะหยุดอีก วันหนึ่งวันต่อไปข้างหน้านี่ครับจะหยุดครับแต่วันนี้ คือ มาเดินเที่ยวก่อนครับ แต่เพราะว่า ถ้าหยุดงานไปแล้วผมจะคงได้กลับบ้านแล้วเพราะผมไม่ใช่คนกรุงเทพครับอยู่บ้านนอกครับ คนต่างจังหวัดนะครับ บ้านนอกต่างจังหวัดอันเดียวกันนั่นนะครับผมก็พูดสับสนไปมาครับดูสิครับเนี่ยนักท่องเที่ยวก็เยอะขนาดไหน พี่ๆเพื่อนน้องท่านก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าที่ไอคอนสยามเนี่ยใหญ่มากเลยครับ และคนก็เยอะมากด้วย ในวันคริสต์มาสที่ ลิซ่า ลิซ่ามานั้นคนนี่พูดง่ายๆคือว่ามันเดินเข้าไปไม่ได้เลยครับ ผมก็มาครับวันนั้น แต่ผมถ่ายทำอะไรไม่ได้เลยคนเยอะมากเลยผมและผมก็เดินเข้าไปไม่ได้ด้วย ผมเห็นเยอะคนเยอะขนาดนั้นเพราะยืนอยู่สักพักประมาณชั่วโมงนึงครึ่ง ครึ่งชั่วโมงกว่าๆเกือบชั่วโมงนึงเลยผมก็เดินกลับไปเลยครับผมไม่ได้เข้าไปดูเลยครับไม่ได้ดูลิซ่าเลย คือมันเข้าไปไม่ได้มันคนมันเยอะมากเลยครับนี่แหละครับที่ มีคนเขาบอกว่าทำทำไมคนถึงมาเยอะแยะขนาดนี้ก็ลิซ่ามาไงครับมันวันที่วันคริสต์มาสวันที่มานั่นแหละ แต่ตอนนี้เป็นวันปกติธรรมดาครับแต่เป็นวันหยุด คนก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าน้อยๆเลยครับ นี่มันช่วงประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ ดนตรีก็เล่นอยู่วงนึงครับอยู่ด้านนอกแต่ผมไม่ได้เดินออกไปนะครับวันนี้ รอวันหลังก่อนดีกว่านะครับผมจะเดินออกไปถ่ายให้ดูว่า มันเป็นยังไงครับที่แม่น้ำเจ้าพระยาที่เรือ ที่เรือลงจอดแล้วก็ ข้ามฝั่งไปฝั่งสี่พระยาฝั่งนู้นนะครับ แต่ฝั่งนี้เนี่ยคือ ไอคอนมาทางคลองสานครับนี่แหละครับ ดูสิครับเยอะแยะขนาดไหนครับเนี่ย เดินขึ้นไปข้างบนครับแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปโอ้โหสุดยอดเลยครับ ทั้งขึ้นทั้งลงอะไรประมาณนั้นก็ไม่รู้ครับเยอะมากๆเลยครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านถ้ายัง เคยใครยังไม่เคยที่จะมาเที่ยวที่ไอคอน ลองมาดูนะครับ มันจะสนุกขนาดไหนครับหรือว่าถ้าใคร ไม่ชอบความวุ่นวายก็ไม่ต้องมาครับ นี่ครับมาดูมาเที่ยวมาอะไรสารพัดนี่ครับดีกว่าที่เราจะอยู่บ้านแบบเหงาๆอะไรประมาณนั้นครับก็ มาดูมาให้เห็นกับตาว่ามันเป็นจริงไหมที่ว่าไอคอนสยามคนเยอะมากโดยเฉพาะนักท่องเที่ยว ชาวไทยก็มีแต่น้อยแต่นักท่องเที่ยวนี่เยอะมากๆเลยนะครับปีนี้ยิ่งเป็นปีทองของ ประเทศไทยเราครับเป็นปีทองเต็มๆเลยครับนักท่องเที่ยวเข้ามาแบบ ทะลุเป้าเลยสามสิบกว่าล้านคนเลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับแบบนี้หายากมากเลยนะครับ เอาละครับพอที่แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้จะปีใหม่แล้วขอให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านโชคดีในวันปีใหม่นะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเลยนะครับ